ชื่อพื้นเมือง คล้าเสน่ห์ขุนแผน ชื่อวิทยาศาสตร์ คาลาเทีย ซีวี แซนเดอเรียนา ชื่อวงศ์ มาเรนทาซีอี ลำต้นแตกเป็นกอ ลำต้นตรง ใบจะออกเป็นใบเดี่ยว รูปไข่ คล้ายใบแหลมดอกจะเป็นดอกสีขาว ออกเป็นช่อๆที่คล้ายก้าน